สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้เป็น คลิปที่ 3 นะครับ จะพูดถึงเรื่องการจัด Edge แบบ beginner แบบที่ 1 นะครับ ผมจะให้เป็น 2 แบบแล้วกันเนาะ ก็อันนี้แบบที่ 1 นะครับ แบบที่ 1 แนะนำแบบที่ 1 นี้นะครับ แต่แบบที่ 2 อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีการ นะครับ ในแบบที่ 1 เนี่ย ผมจะใช้วิธีการก็คือการจัด 3 ชิ้นอย่างนี้ครับ3 ชิ้นอย่างนี้นะครับ ไว้ก่อนแล้วก็ คอยไปใส่ทีหลังนะครับ คือทำไอ้พวกนี้ให้ครบก่อน แล้วก็มาใส่ ขอบทีหลังนะครับ มันก็จะเหมือนกับ5x5 เนาะจะไม่ยากแต่ก็จะมี last edge เหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างนี้เนาะ ก็เก็บขึ้นปัดลงนะครับ อย่างนี้ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันสลับอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ผิดอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เนี่ยครับ คือถ้าเกิดว่ามันถูกเนี่ยครับ มาเปลี่ยนเหมือน5x5 ก็ทำได้เหมือนกันนะ ก็คือปัดมา ขึ้นซ้ายลงนะครับ หน้าตามลง หน้าทวน แล้วก็สไลด์กลับ นะครับ ให้เราได้3ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องไปดูนะ ยังไม่ต้องดู มีอีกไหมมีอีกไหม คือถ้าไม่มีก็ต้องสร้างนะครับ แต่ถ้ามีอย่างเงี้ยครับ มันมี2ตัวเนาะ2ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หาขาวแดงมาใส่ได้นะครับ ซึ่งขาวแดงอยู่นี่นะครับ เราก็เอามาใส่นะครับ เราก็ขึ้นปัดลงนะครับ แล้วก็หมุนกลับ อย่าลืมหมุนกลับทุกครั้งนะครับ นี่อย่างนี้มี2ชิ้นนะครับซึ่งชิ้นต่อไปอยู่นี่ครับ เขียวส้มเห็นไหมครับ แล้วก็สไลด์มา แล้วก็มาเก็บนะครับ แล้วก็สไลด์กลับได้เหมือนกันนะครับ พยายามหาเท่าที่มีก่อนนะครับ เนี่ยอย่างชิ้นเนี้ยได้ครับ ชิ้นนี้ เนี่ยครับ ก็คือสไลด์มาแล้วเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้3ชิ้นเห็นไหมครับ แล้วคอยเอาที่เหลือไปทำแบบ5x5 จะง่าย แบบนี้จะง่ายนะครับ แนะนำนะครับ อันต่อไปถ้าไม่มีก็ต้องสร้างนะครับ สร้างยังไงก็คือการจับชิ้นตรงกลางไว้1ชิ้นก่อนนะครับ เราก็คอยมาใส่ตรงขอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ เขียว เขียวเหลืองนะครับ แล้วก็เอาชิ้นที่ไม่เป็นคู่เงี้ยครับลงมานะครับ เขียวเหลืองอยู่ไหนอยู่นี่ครับ แล้วก็มาเก็บอีก1ชิ้น ชิ้นนี้เนาะ เขียวเหลืองอีก1ชิ้น ผมหาเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเก็บใส่ครับ ต่อไป มีชิ้นนี้ครับ ก็คือเขียวแดงนะครับ เขียวแดง ก็หาเขียวแดงมาใส่นี่ครับ เขียวแดงเนาะ หมุนมานะครับแล้วก็มาใส่ เอาชิ้นที่ผิดลงมานะครับลง ผิดด้านมองจากกล้องครับมองไม่เห็น ต่อไปก็หาเหมือนเดิมครับถ้าไม่มี ก็ไล่หานะครับอย่างชิ้นนี้มีนะครับ ก็คือส้มขาวนะครับเอามาใส่ก่อน แล้วก็เอาชิ้นที่ผิดลงมา หมุนผิดตลอด ส้มขาวอีกหนึ่งชิ้นอยู่นี่ครับ นี่เนาะ สไลด์มาครับแล้วก็เอาชิ้นที่ผิดข้างบนเนี่ยมาใส่ครับขึ้นปัดลง นะครับได้เหมือนกัน อันต่อไป กรณีที่เจอแบบนี้ครับ เป็นคู่ทำเหมือน5x5ได้เลยนะครับก็คือสไลด์มา ให้ถูกนี้ครับแล้วก็ขึ้นซ้ายลงหน้าตามลงหน้าทวนขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บได้เหมือนกัน อันนี้ครับชิ้นนี้เนาะ แดงแดงเหลืองนะครับ สไลด์มานะครับขึ้นซ้ายลงหน้าตามลงหน้าทวนขึ้นนะครับ สไลด์มาได้นะครับ อันต่อไปน่าจะเหลืออยู่แค่อันสุดท้ายแล้ว คู่สุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เราโชคดีนะครับก็คือ จับคู่นี้ได้นะครับแล้วก็สไลด์มา แล้วก็ทำ ถ้ากรณีที่มันไม่เป็นมันไม่เป็นแบบ last two edge ของ last edge ของ 5x5 ครับแล้วก็แก้ parity ก่อน1ครั้งนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับก็คือเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วมันเป็นแบบนี้ครับก็ให้เราแก้โดยการที่หมุนขึ้นแบบนี้เนาะ ทำเหมือน 5x5 เลย นะครับขออนุญาตทำเร็วนิดนึง นะครับก็จะแก้ชิ้นนี้ได้เหมือนกัน ทีนี้วิธีการต่อไปก็คือการทำเก็บชิ้นต่อไปก็คือเก็บชิ้นของมันเลย นะครับอย่างอันนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีเห็นไหม น้ำเงินเหลืองนะครับน้ำเงินเหลืองอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับ ก็เอามาเก็บได้นะครับ สไลด์มาแล้วเก็บชิ้นที่ผิดลงมาทีนี้ก็จะสไลด์แค่ชั้นที่2เห็นไหม สไลด์แค่ชั้นที่2ของมันนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้ากรณีที่มีอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้เนี่ยก็สามารถสลับได้เหมือน 5x5 เลยทีนี้จะง่ายนะครับ นะครับก็ ทำเลยค่อยๆเก็บนะครับ ชิ้นนี้กับนี่ได้นะครับ น้ำเงินขาวนะครับ ต่อไปมีอีกไหมเอ่ย ถ้าไม่มีครับเราก็แค่มาสร้างนะครับสร้างมาเป็นคู่ นะครับอันนี้คือทุกคนทำได้แล้วแหละไม่มีปัญหานะครับ เขียวส้มนะครับ ได้เนาะทีนี้มีเขียวส้มแบบนี้ละหาเขียวส้มอีกชิ้นหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะครับ สไลด์มาแล้วก็ ปัดลงนะครับ ต่อไป นี่ครับมีขาวแดงเนาะ ก็เก็บได้เลย ถ้าไม่มีก็คือว่าเราก็แค่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเก็บชิ้นละชิ้นแบบนี้ครับมีคู่เนาะเก็บมันลงมาก่อนเพื่อให้มันมี อย่างเงี้ยครับ เราก็มาเก็บนะครับ สม เนี่ยครับ เป็นแบบนี้เนาะเขียวแดงกับเขียวแดงเนี่ยครับจับคู่ได้ แบบนี้ครับ น้ำเงินแดงก็ไปหาอีกหนึ่งชิ้นมาใส่อยู่นี่ครับ จะหมุนแค่ขอบนะครับถ้าหมุนตรงกลางแล้วมันจะเสียไปนะครับ นะครับค่อยๆเก็บ ชิ้นต่อไปชิ้นนี้ครับ ขาวเขียวนะครับสไลด์มา แค่นี้เอง แล้วก็ last two edge ก็เก็บแบบปกติก่อนนะครับก็คือ นี่ครับเราก็มาสลับที่เหลือ อันนี้อาจจะไปไวแต่ว่าเราจริงๆเรามีเคสทุกเคสของ last two edge ใน 5x5 นะครับ ผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ใน last two edge ของ 5x5 นะครับผมได้สอนทั้งหมดไว้แล้วนะครับเนี่ยครับเราก็จะเก็บเสร็จนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมี last edge last edge นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถไปดูใน 5x5 ได้นะครับก็ลองพยายามนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เรามาไกลแล้ว ก็ต่อไปคือขั้นตอน 3x3 เดี๋ยวจะสอนใน part สุดท้าย part ที่ 5 นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับก็ถ้าไม่เข้าใจไงทักมาถามได้นะครับหลักการเนี่ยเหมือน 4x4 5x5 เลยไม่ต่างกันเลยนะครับก็แค่มาอธิบายอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองวันนี้ลาไปก่อนครับเราเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ